และหลังจากที่แมทลงรูปคู่เปิดตัวกับสงกรานต์เตชะณรงค์ก็มีข่าวลือว่าผู้ใหญ่ในช่องให้ตัดตอนเร่งให้จบภายในเดือนเดียวเพราะว่าหลังจากที่ลงรูปเปิดตัวเรตติ้งละครดิ่งลงเหวจนน่าใจหาย เอ่อขอแทรกหน่อยนะครับเพื่อนๆที่ว่าเร่งตัดตอนให้จบภายในเดือนเดียวอะครับผมได้ทำข่าวเกี่ยวกับดีเจปุ๊กโกะให้สัมภาษณ์แล้วนะครับดีเจปุ๊กโกะได้ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นปกติของละครอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีมานานแล้วไม่ได้เกี่ยวกับดราม่าอะไรเลยนะครับเพื่อนๆสามารถดูข่าวนี้ตรงที่รายละเอียดวิดีโอได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะดราม่าแมท ภีรนีย์ลามถึงแพท ณปภาโดนต่อว่าไปด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมบันรถกับช่องบันรถข่าวชาวบ้านนะครับก่อนจะฟังข่าวกันนั้นช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับมาฟังข่าวกันเลยดราม่าแมท ภีรนีย์ลามถึงแพท ณปภาโดนต่อว่าไปด้วยข่าวนี้นะครับมีที่มาจากไทยรัฐนะครับผมซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ที่มาไว้ด้านล่างตรงรายละเอียดวิดีโอนะครับผมถ้าเพื่อนๆสงสัยก็ตามไปอ่านกันได้นะครับโดนกันทั่วหน้าสำหรับเพื่อนนักแสดงจากละครเรื่องบ่วงนฤมิตไม่ว่าจะเป็นดีเจปุ๊กโกะและแพท ณปภาที่ถูกชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าไปด้วยเพราะว่าเล่นละครร่วมกับสาวแมท ภีรนีย์และหลังจากที่แมทลงรูปคู่เปิดตัวกับสงกรานต์เตชะณรงค์ก็มีข่าวลือว่าผู้ใหญ่ในช่องให้ตัดตอนเร่งให้จบภายในเดือนเดียวเพราะว่าหลังจากที่ลงรูปเปิดตัวเรตติ้งละครดิ่งลงเหวจนน่าใจหาย เอ่อขอแทรกหน่อยนะครับเพื่อนๆที่ว่าเร่งตัดตอนให้จบภายในเดือนเดียวอะครับผมได้ทำข่าวเกี่ยวกับดีเจปุ๊กโกะให้สัมภาษณ์แล้วนะครับดีเจปุ๊กโกะได้ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นปกติของละครอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีมานานแล้วไม่ได้เกี่ยวกับดราม่าอะไรเลยนะครับเพื่อนๆสามารถดูข่าวนี้ตรงที่รายละเอียดวิดีโอได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะ มาฟังข่าวกันต่อเลยดีกว่าครับล่าสุดแพท ณปภาได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวในรายการ ไนน์ เอ็นเตอร์เทน หลังจากที่ถูกชาวเน็ตคอมเมนต์ต่อว่าว่าสนิทสนมกับสาวแมทซึ่งเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงว่าตนเองเข้าใจคนที่คอมเมนต์ถึงเรื่องนี้จะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์แต่ขอให้อยู่ในขอบเขตอยากให้มองว่าละครถ่ายมาสามปีแล้วและตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอยากให้คนแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกจากกัน และแมทก็เป็นเพื่อนร่วมงานความเป็นเพื่อนแมทก็ดีทำงานก็ดีเป็นคนร่วมงานที่ดีตั้งใจทำงานส่วนเรื่องส่วนตัวก็ให้อีกฝ่ายเป็นคนตัดสินใจเองตนไม่ขอเข้าไปก้าวก่ายเรื่องนี้ส่วนเรื่องละครตนก็ทราบจากปุ๊กโกะอีกทีว่าทางช่องตั้งใจให้มีเก้าตอนจบอยู่แล้วนะเห็นไหมล่ะครับท่านผู้ชมครับไม่ได้เกี่ยวกับดราม่าอะไรอื่นๆที่เป็นเรื่องส่วนตัวเลยนะครับที่ทำให้ละครตัดจบภายในเก้าตอนนะครับผมอ่า ก็อยากฝากเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่นะครับผมบันรถนะฮะอยากจะให้เพื่อนๆลดคำหยาบตรงนิดนึงได้ไหมครับคือแบบว่าผมไปไล่อ่านคอมเมนต์โอ้โหปวดหัวเลยฮะ มาเป็นสวนสัตว์เลยมาแบบโอ้โหทั้งของล่างเอ่ยของต่ำของสูงเอ่ยคืออยากจะให้ลดคำหยาบลงนิดนึงนะครับอยากจะให้อ้อมๆหน่อยฮะพูดอ้อมๆแบบไม่ต้องพูดตรงๆนะครับผมอ่านแล้วผมรู้สึกไม่ดีมากเลยฮะอืมนะครับช่วยกันหน่อยนะครับคำหยาบก็พวกที่ว่าอวัยวะเพศอะไรพวกนี้นะครับผมอ่าแต่ถ้าเป็นพูดไม่สุภาพก็ประมาณว่ามึงกับกูอ่าอันนี้ก็เป็นภาษาวัยรุ่นอะไรพวกนี้นะครับมึงกูนี่ก็เข้าใจเนาะ ก็บางคนก็เป็นสไตล์ character อยู่แล้วนะครับเหมือนอาจารย์เฉลิมนะฮะผมก็คือพูดมึงกับกูอะไรอย่างนี้แต่บางทีคำหยาบก็คือแบบอวัยวะเพศหรือว่าสวนสัตว์บางตัวบางชนิดอะไรอย่างนี้ก็พยายามอ้อมๆหน่อยนะครับเพื่อนๆนะช่วยกันหน่อยนะอ่ะโอเคนะนะ เอาละครับเพื่อนๆและนี่ก็คือทั้งหมดจากข่าวนี้นะครับขอขอบพระคุณไทยรัฐด้วยนะครับ แล้วก็ผมบันรถอยากจะฝากช่องนี้ครับบันรถข่าวบันเทิงช่องนี้นะฮะจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาได้ตามข่าวเป็นตอนๆนะครับ อ่าซึ่งจะเหมาะกับคนที่แบบ อยากจะดูคลิปเดียวให้มันรู้เรื่องไปเลยว่าวันนี้มีการอัปเดตข่าวสารอะไรบ้างช่องนี้เลยนะครับบันรถ ข่าวบันเทิงอ่าเนื้อหาในช่องนี้ก็จะเป็นประมาณว่าผมจะทำลงแค่คลิปเดียวเท่านั้นต่อวันแต่คลิปนั้นจะเป็นคลิปที่ดังที่สุด ซึ่งจะเป็นการรวมคลิปที่ดังที่สุดลงในคลิปนั้นหนึ่งคลิปนะครับผมอ่ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือรวมข่าวของคุณแมท ภีรนีย์ประจำวันที่เจ็ดเดือนหนึ่งปีหกสองอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมตามไปติดตามกันด้วยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมเอาละครับผมบันรถก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์คลิปนี้กดติดตามรวมทั้งกดรูปกระดิ่งก้องๆข้างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบันรถนำเสนอคลิปแบบนี้ให้พวกท่านได้รับชมรับฟังพูดคุยกันด้วยนะครับ วันนี้ผมบันรถกับช่องบันรถข่าวชาวบ้านก็หมดเวลาลงแล้วแล้วเจอกันใหม่ในข่าวต่อไปแต่สำหรับข่าวนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายเพื่อนๆด้วยนะครับและอย่าลืมที่ผมขอไว้ล่ะอย่าพูดคำหยาบนะครับ